ไอ้ไรก็ มีบุหรี่สักมวนไหม ไซอะ
เปรี้ยวปากอยากจะดูดบุหรี่ว่ะ
โอ้ เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากอยากจะดูดบุหรี่ มึงมีบุหรี่สักมวนไหมอะ
แหม สอนกูอยู่แรงเดียวนี่ ขอสูบยากูแล้ว
มีไหม
ผมมันไม่มีเลย เอาพันนี้ว่า ถ้าเติ้นอยากดูดบุหรี่ใช่ไหม ถ้าเติ้นอยากสูบยา เติ้นนั่งรอแค่นี้ เติ้นนั่งรอแค่นี้เนี่ย ผมไปซื้อให้เอง สูบยา เติ้นรอแป๊บเดียว
ไอ้เปรต หยุด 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 มึงหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
ไซ
กูรู้ว่ามึงไปแล้วมึงไม่ใช่หลบมานี่
ถูกเลยเย็ดแหม แล้วกูกลับมาทำพรือไร
มึงคิดว่ากูโง่เหรอไอ้เปรต มึงคิดว่ากูเป็นเจ้าหน้าที่ที่โง่เหรอไอ้บาทหลวง กูใช้ให้มึงไปซื้อบุหรี่ พอมึงไปก็มึงไม่ใช่กลับมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูไปซื้อเองดีกว่า มึงรอตรงนี้นะ
โอ้ เย็ดแม่ เมาน้ำท่อมกันเลยกันแล้วนายอันกัน มาไม่เท่าไหนไหม รถนี้กันล้อถูโซ่ขาด รถผู้ใหญ่สุริชัย ว่าแล้วก็ไม่ตีทำพรือไอ้ยะ นี่ถ้าว่ารุนไปหน้าว่าหนักแน่นอน ถ้าว่ารุนไปหน้าว่าหนักแม่น เพราะฉะนั้นแบกไปว่าไม่หนักแรง จึง มา มา มา
ออเสร็จรับสั่งออกไต่วังในครั้งนี้ ในครั้งนี้ เสร็จรับสั่งออกไถ่วังในครั้งนี้ จะสืบหาราชินี ขณะนี้อยู่แห่งไหน นางหายตัวไปแห่งหน นี่นาหรือตำบลใด หรือกลางป่าพนาไพร บอกว่าไม่รู้เลย เหยียบยกยางเดินมาพลางทางถนน เข้าชุมชนคนยากไร้ บอกว่าได้ตามหวัง จะหาเพื่อนร่วมต่อสู้ ครูจอมวังจะขอตั้งถิ่นนุราช อย่าเด้อชาติราชา ออกจะขอตั้งถิ่นนุราช พี่น้องนะชาติราชา
พี่น้องครับ วันนี้มีเด็กวัยรุ่นครับเดินมาขอว่านายหนังพีทร้องเพลงชวนน้องล่องใต้ให้ฟังที ช่วงนี้จัดให้ตามคำขอพ่อแม่พี่น้องครับ
อ๋อ นุ้ยกับเท่งคุยกัน เท่งนะ ฉันเพื่อนซี้นี่นะเท่งนะ
มันละ
นุ้ยกับเท่งเราคุยกัน เท่งนะ ฉันเพื่อนซี้ เท่งคนดีเพื่อนบ่าว
ไซ
นี่เท่งอยู่เขาลุย
โอ้
หนูขนาดผู้ใหญ่อิด แกก็ยังมายอ หนูขนาดผู้ใหญ่บอยอะเท่งเออ แกก็ยังมาคุย
ไซ
ว่าเท่งเพื่อนนุ้ยคนละนี้ ดีจริงๆ
โอ้ ยอจังเว้ย ยอกู
หล่อเหมือนดาราไอ้เท่งนะ
โอ้
หล่อสุดๆ นี่ เหมือนเทพบุตร
โอ้
จากสวรรค์ นี่เท่งจากแต่ชั้นไหน
โอ้ กูเกลียดไอ้เสียงหันในกล้องมัน
หนูขนาดร้อยตรีสัญชัยก็ยังยอ ว่าเท่งนี่หล่อไม่เพื่อใคร
โอ้
หล่อหวาใครบนโลกนี้ที่มีมา
ยอจัง ยอกูวันนี้เว้ย
หุ่นพันนี้ฟังให้ดีต้องจดจำนะเท่งนะ เป็นผู้นำแน่เหลือ เท่งเชื่อผมตานี้ เท่งเชื่อผม เชื่อผม เชื่อผมตาเท่ง
เออ
ต้องได้เป็นเถ้าแก่แน่นอ ชายยอชม เท่งเพื่อนผม
ไซอะ
คมขาวคำ ดูอ่ำอุ้ย
ลูกกลอนเปรตไรๆ ก็
หนูขนาดน้องประยุทธ์สุดหล่อก็ต้องขอชิดซ้าย
เย็ดแม่มติดรางาน เข้าไปดีสิ
แล้วกูยอนี่ หนูขนาดลุงตู่ที่ว่าหล่อ ก็ยังต้องขอชิดซ้ายอะ เท่งดูใครดาราเกาหลี
ยะ ชื่อไรอะ
ฮีมินชุย
ไอ้
ช่างน่ารักกันเองนู่นแหละเท่งเพื่อนนุ้ย อยากจะคุยบอกกับเท่ง
ไซอะ
ไหนยืมตังค์เท่งสัก 500 ก่อนดิ
ว่าแล้ว เย็ดแม่ม คันไม่ยอกูว่าอยู่ขาวลุย คันไม่ยอกูว่าอยู่หล่อหวานายกประยุทธ์แล้ว เอาตะไอ้หนูนุ้ย แม่มไม่ยืมตังค์ก็ขอยาสูบซองสิ่งนี้ เย็ดแม่ม กูเชื่อแล้วไอ้หนูนุ้ยนี่มึงไม่รู้จักบัดสีคนเลยไอ้นุ้ยอะ เที่ยวมาขอตังค์กูต่อหน้าคนแล้วมึงมาบัดสีไหมเออ
แล้วบัดสีไร มึงก็รู้อยู่กว่าป้าว่ามันจนกันทั้งเมืองตอนนี้ มึงรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ทั้งประเทศเราเดือดร้อนกันทั้งเพเด้
แล้วไซไม่ทำงาน
ว่าเขาไม่รับเด้ ลำบากไงเท่ง
ลำบาก
ลำบาก ยุคนี้ไม่รู้หันหน้าไปพึ่งใคร ยืมตังค์ 500 ดิเท่ง
โอ้ เย็ดแม่มชอบจริงกับยืมเบี้ย มึงไม่อายหมาเหรอ
แล้วบัดสีไรมา
โอ้ ไอ้นุ้ย มึงจำกูไว้ตะ คนเราไอ้หนูนุ้ยนะ อยากอีเป็นคนมีตังค์ อยากอีเป็นคนรวยไอ้นุ้ยเออ เย็ดแม่มนั่งเฉยๆ ไม่จำได้เป็นละคนรวย
แล้วก็ต้องทำอะไรอะ
ทำงานไหลเปรต มึงรู้ไหมคนที่เขาเป็นเศรษฐี คนที่เขาเป็นเถ้าแก่ เขาต้องมีความพยายามขนาดไหน มึงเข้าใจไหม มึงอย่าลืมว่าการเกิดมาเป็นคนเนี่ย หนูนุ้ยต้องรู้จักทำงาน เข้าใจเออ เพราะว่าคนเราถ้าว่าเกิดมาแล้วไม่ทำงาน มีแต่อดตาย
ไอ้ไรก็ว่า
ว่าคนเราวันคันเกิดมาแล้วไม่รู้จักทำงาน มีแต่อดตาย
อ๋อ คนเรานี่ถ้าเกิดมาแล้วไม่ทำงานนี่อดตาย
แน่นอน
เท่งเคยเห็นหมาตัวไหนตัดยางจ้างไหมเท่ง มึงเคยเห็นหมาตัวไหนต้องไปนั่งปล้ำตั๋ว นั่งก่อสร้างอยู่ไหม เท่งเคยเห็นหมาตัวไหนต้องไปทำอาชีพรับราชการไหมครับ หมาไม่เคยทำงานครับ แล้วหมาอยู่บาย มึงแลวัดกระดังงา เย็ดแม่มตัวเท่าโอ่ง
โอ้ มึงเที่ยวแหลงผีอยู่ปะนั้น แล้วเย็ดแม่มเราคนเนี่ย หนูนุ้ย เลยเอาชีวิตตัวเองเพื่อไปเปรียบกับหมาเหรอ บ้าแล้วมึงกำคารุน เราเป็นคนไอ้หนูนุ้ย สัตว์ประเสริฐ แล้วเอาตัวเองไปเปรียบเปรยกับหมาแล้วมึงอย่าลืม มึงอย่าลืมว่าคนเรานี่เกิดมาแล้วต้องสู้ มึงจำไว้เลยว่างานหนักไม่เคยฆ่าคน ไอ้นี่มึงอย่าไปไม่ทำไร วันๆ ปล้ำแต่ขอเบี้ย
ให้รอยนิดนึง
เหล่า ไม่หยุด กูบอกแล้วว่าคนเราไอ้หนูนุ้ย ต้องมีความพยายาม มึงแล กูยกตัวอย่างมึง วันก่อนหนูผู้ใหญ่อิดเคยบอกกู
ผู้ใหญ่อิด
วิทยวัฒน์ ศรีเทพ ผู้ใหญ่อิดเคยบอกกับกูไว้ว่าคนเราหนูนุ้ย เกิดเป็นคนต้องรู้จักสู้
อ๋อ เกิดเป็นคนต้องรู้จักสู้
ผู้ใหญ่อิดให้คำคมกู กูชาติซึ้ง ผู้ใหญ่อิดว่าพรือ ผู้ใหญ่อิดเคยบอกว่าคนเรานะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ
โอ้ รวยปีไร เจ้ามาแหลงบ้าๆ
ก็ว่าความพยายามอยู่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
กูไม่รู้แหละ คนแก่ๆ กูลองมั่ง
จริงไอ้เท่ง กว่าป้าเดือดร้อนนี่ยุคนี้ ยืมตังค์ 500 ดิเท่ง
อ๋อ ชอบจริงกับเรื่องยืมเบี้ย แล้วพันพรือที่ไม่รู้จักทำงาน พันพรือที่ไม่ทำงานล่ะไอ้หนูนุ้ย
เฮ้ ว่ามันสมัครงานยากเด้ มึงก็รู้ว่าเดือดร้อนกันนี่ตายยุคนี้
เดือดร้อน
เฮ้ เดือดร้อนกันเป็นยุคนี้ พี่น้องประชาชนเราเดือดร้อนกันเม็ด แล้วมึงจำกูไว้เลยไอ้เท่งเออนะ คนเรานะ มึงรู้ไหมว่าคนเราอีรวยหรือว่าอีจนมันขึ้นอยู่กับอะไร
มันขึ้นอยู่กับอะไร
มันขึ้นอยู่กับ ดอเด็กสระอี
ดี
ดวงแหละเท่ง
โอ้ ที่แม่งโรงเรียนไหน ดอสระอีดวง
โอ้ ไม่ธรรมดา กูบอกให้รู้เถอะ กูเรียนหนังสือมาแล้ว
เนอ
แน่นอนที่สุด จริง ไม่ใช่แหลงบ้ายอเท่งเออ นี่ลำบากไอ้เท่ง คิดแล คนเรานี่เกิดมาแล้วนี่เท่ง ลำบาก คนเราคันดวงมันนี่จน ทำพรือกะจน
ทำพรือกะจน
ทำพรือกะจน เท่ง กูยกตัวอย่างให้มึงแลง่ายๆ
ไซ
มึงคิดแลเท่ง วันก่อนฟ้าผ่า
พันพรือ
กูไปเที่ยวบ้านพี่นัน
พี่นันมาอินนี่
พี่นันที่ว่าแฟนแกชื่อลำไยอัน โอ
หลวงนัน
ไปเที่ยวบ้านของพี่นัน
มึงเชื่อไหมว่าพี่นันแกปลูกดีปลีไว้ต้นหนึ่งไอ้เท่ง ข้างบ้าน
ว่าดกแก่ตายมึงว่า
พี่นัน
แกปลูกดีปลีไว้ต้นหนึ่ง ดกแก่ตาย กูว่าเรียมจังเว้ยหนู พี่นันปลูกดีปลีมันขึ้นจังเสีย กูว่ากูลองแลมั่งวะ กูลองเป็นเกษตรกร ลองปลูกพืชปลูกผักแบบพี่นันลองแล พี่นันปลูกดีปลีขึ้นจังเสีย กูเลยทดลองตัดสินใจ กูซื้อยานัดมาปลูก เย็ดแม่ ขึ้นกอหน่วยที่หมู่บ้าน เปรตแรงเดือนเนอะ
ไอ้ไรก็วะ แล้วมึงปลูกไอ้ไรก็
ปลูกยานัดสับปะรด ขึ้นกอหน่วยมึงแลเท่ง คนดวงอีจน
แล้วยานัดบ้านโป่งออกเป็นลายเอ่ยเปรต ซ่อมรถบ้านพ่อมึงออกเป็นผัวเงยขาดทุน ไอ้เหรอที่มึงนี่หยัดแบบไม่ไปโทษดวง
ยืมตังค์ให้หน่อยดิ
เหล่า แม่มยืมแต่
กูแล้วไม่จริงเท่ง ว่ามันลำบากเด้ หนูเมียรบกันนี่ตายกับกู
เมีย
เออ รบกันจริงกว่าวะ กูกับเมียรบกันไม่ได้หยุดเลยมึงว่า
นั่นโอ้
แกตาย
เมียมึงชื่อไรอะ
วงวอก
เมียชื่อไรก็ว่า
วงวอก
เมียชื่อวงวอก
เออ แหละรบกันแกตาย เฮ้ จริงเท่งเออ กูกับเมียรบกันไม่มีได้หยุด
เนอ
รบกันจริงไงทุกวัน นี่ล่าสุดแกเลิกกันแล้ว กูกับเมียกับอีวงวอก
แล้วเลิกกันไซ
ไม่เลิกกันพรือ แม่มกูเกมแล้วเท่ง
ไซก็ว่า
เมียจับติด
เมียจับติดว่าพรือ
มีกิ๊กแล
ว้า แม่มีกิ๊กนะ
อ๋อ ไม่ธรรมดาเว้ย อย่าให้เสียชื่อ ลูกศิษย์ยายบอยเว้ย
เจ้าชู้นะ
อ๋อ ระดับนี้แล้วว่า กูผู้ใหญ่ศิริชัยสอนมาอย่างดี
ว้า
ผู้ใหญ่ศิริชัยไล่เมียเท่งเออ อันนี้ เฮ้ นี่เท่งกู ตอนแรกกูไม่ใช่เมียจับติด นี่กูยังกิ๊กยังแม่หม้าย
เพราะว่ากูได้เทคนิคของ
ผู้ใหญ่ศิริชัยมาใช้อะ
ผู้ใหญ่ศิริชัยว่าพรือ
ไอ้เท่งมึงเอาไปใช้ คนไหนผู้ชายคนไหนถ้าอยากมีกิ๊ก ฟังทางนี้ครับ เทคนิคของผู้ใหญ่ศิริชัยรับประกันว่าได้ผล
พรือ
เฮ้เท่ง เวลาเรายังแม่หม้าย เวลาเรายังเด็ก เวลาเรายังกิ๊กไรพันนี้เท่ง เวลาเราเมมชื่อคนหญิงในโทรศัพท์ เราอย่าเมมชื่อคนหญิงแล เราเมมเป็นชื่อคนชาย
อ๋อ ชื่อคนหญิงนี่เมมเป็นชื่อคนชาย
อันเด็กผู้หญิง เด็กอาชีวะ เด็กที่กูจีบไว้ เด็กราชภัฏ เด็ก วข น้องกิ๊บ น้องเชอรี่ น้องวาย กูเปลี่ยนชื่อหมด
เปลี่ยนชื่อหมด
เอ น้องเชอรี่กูเมมว่าลุงยอด จันทรักษ์
โอ้ น้องกิ๊บ เออ น้องเชอรี่กูเมมเป็นผู้ใหญ่อิด โอ้ อันน้องวายมึงเชื่อไหม กูเมมเป็นพี่นันมาอิน โอ้ หรอยนะ เออ มึงเชื่อไหมเท่ง เมียไม่สงสัยเลย เมียไม่สงสัย ไม่สงสัย เป็นอยู่ได้หลายเดือน อันขนาดโรงแรมที่กูพาแม่หม้ายไปนอนนะ โรงแรมที่กูพาแม่หม้ายไปนอน กูเมมว่าวัดกระดังงา โอ้ ชื่อโรงแรมเปลี่ยนเป็นชื่อวัดชาติอุบาทว์ <laughs> อยู่ได้หลายเดือนเท่ง แต่วันนั้นนะเย็ดแม่มฉิบหายขึ้นที่เป็นเรื่อง
ไซที่ได้เป็นเรื่อง
เมียขึ้นบ้านใหม่ เย็ดแม่มโทรมนต์พระ
เมียขึ้นบ้านใหม่ เออ ถึงทีนี้เมียว่าหว่างนี้ เออ พอดีแหละ ท่านมหาภิรมย์มารักษาการอยู่นี่ ถ้าได้ท่านอภิรมย์มาสวดแล้วมันเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เปิดโทรศัพท์กูเห็นว่าวัดกระดังงา โทรกริ๊งเข้าไป พอโทรเสร็จเย็ดแม่มคอลเซ็นเตอร์นู่น เย็ดแม่มพนักงานโรงแรมรับ แล้วทีนี้รับ เออ สวัสดีค่ะ จะจองห้องไหนดีคะ ห้องแอร์หรือว่าห้องธรรมดาคะ
เมียกูวางสาย เย็ดแม่มเดินมาที่กูฉัดก็กลัว
เออ ไอ้เปรต เย็ดแม่ หว่างนี้วัดกระดังงานเมติดแอร์แล้วนะ
เนอะ เย็ดแม่มฉัดเอากูแค่ตาย ลำบาก ลำบาก เออ
ยืมตังค์ 500 นิดนึง
โอ้ย ไม่หยุดนี่เย็ดแม่ม แล้วเบี้ยละมายืมกูแล้วกูก็ไม่มี มึงรู้ไอ้หนูนุ้ยว่ายุคนี้ว่าลำบาก เศรษฐกิจมันพันนี้เด้
จริงว่าป้า ลำบากเท่ง ไม่รู้ทำพรือ
อันรบกับเมีย
รบกับเมียไม่ใช่ได้หยุด กูบอกเลยเท่ง เออ คนเราการหาเมียนะเท่งนะ ต้องแลให้ดี
ต้องแลให้ดี
ต้องแลให้ดี คนเราการหาเมียนี่สิ่งแรกที่เวลาหาเมีย มึงรู้ไหมต้องแลไหร
แลไหร
แลชื่อ
แลไหรก็ว่า
แลชื่อ
แลชื่อเมียนี่
เอ ต้องแลเลยว่าชื่อเมียเรามันเข้ากันไหม ถ้าว่าชื่อเมียเรากับเราเข้ากันดังคลักแล้วกันแน่นอนที่สุดว่าจะราบรื่น
เออ
มึงลองสังเกตคนที่เขาอยู่กันนานๆ ผัวกับเมียที่เขารักกันนานๆ ที่ว่าเขาอยู่กันราบรื่น ส่วนใหญ่ชื่อจะเข้ากันนะเท่ง
ชื่อจะเข้ากันพันพรือ
กูยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าผัวชื่อนัน เมียต้องชื่อลำไยเลยพันนั้นนะ
โอ้ ชื่อมันต้องเข้ากัน
ชื่อมันต้องเข้ากัน สมมุติว่าผัวชื่อชาติ เมียต้องชื่อสุ่มเลยพันนั้นนะ
โอ้ อันชื่อมันต้องเข้ากัน
ชื่อมันต้องเข้ากัน กูยกตัวอย่าง สมมุติว่าผัวชื่อนาค เมียต้องชื่อสายฝน เห็นไหม แล้วเข้ากันดังคลักนี่
โอ้ อัน
แล้ว เอ กูบอกแล้วว่ามันต้องแลชื่อให้ดี
โอ้ หรอยนะ
อันนี้ กูบอกเลยว่าการหาเมียนี่ต้องแลดี สมมุติว่าผัวชื่อเวฟพันนี้ เมียต้องชื่อพลอยพันนั้นนะ ไม่รู้ได้กี่วันแล้วนาคเวฟกู
อาย อย่าไปกล้องตา จอยอยู่นู่นบนคิดถึง
<laughs> แต่น้องพลอยตายแล้ว อันเออ น่าเอ็นดู นี่ก็บวชกันแม่เอ้ยจัด ฮั่นแหละเท่ง กูบอกเลยว่าการหาเมียมันต้องแลชื่อแลไหรให้ดี
เออ สำคัญเหมือนไอ้หนูนุ้ยแหลงจริงไอ้กว่าป้าไปดิ
ฮั่นมึงกับเมียรบกันมั่งไหม
อะเท่ง อ๋อ ไม่ กูไอ้หนูนุ้ย เออ เทียมยังเมียมาเมียกูไม่เคยรบกันเลยกับกู
มึงทำพรือเห็นใช่มึงไม่รบกับเมีย
มึงรู้ไหมไอ้หนูนุ้ยว่าคนเราผู้ชายที่ว่าสาเหตุที่ได้รบกับเมีย รบกันเรื่องอะไร
รบกันเรื่องอะไร
รบกันเรื่องงานบ้านนี่
รบกันเรื่องอะไรก็ว่า
เรื่องงานบ้าน ซักผ้า หุงข้าว ถูพื้น บางทีคนหญิงใช้คนชาย ผัวมันก็เสียความ มึงเข้าใจไหม คนชายเราเมียมาใช้ให้ล้างถ้วยพันนี้มันพรือได้ ทีนี้ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมีปัญหากับเมียเรื่องนี้ เรื่องงานบ้าน ล้างถ้วยหุงข้าวซักผ้า งานพันนี้งานบ้านมักจะมีปัญหา เพราะว่าเมียขี้ใช้ผัว แต่ว่ากูกับเมียเราไม่เคยรบกันเลยเรื่องนี้
ไซที่มึงไม่รบกับเมียเท่ง
เพราะว่ากูมีเทคนิคและกูทำข้อตกลงกับเมียกูเรียบร้อย
อ๋อ ทำข้อตกลงเรียบร้อย เออ ทำพันพรือ
พันนี้นุ้ย คือเราแบ่งเวรกันแหละกับเมียอัน
แบ่งพรือ
สมมุติเอาแบ่งเป็นวันก็ได้ ถ้าว่าวันนี้เมียกูทำ ต่อเช้ากูค่อยทำเองงานบ้าน
อ๋อ แบ่งกันทำ
เออ แบ่งกันทำ สมมุติว่าวันนี้กูกวาดหญ้า ต่อเช้าเมียกูค่อยกวาดหญ้า ถ้าว่าแบ่งเป็นวันสั้นไป เอาแบ่งเป็นสัปดาห์ก็ได้ สัปดาห์นี้กูกวาดหญ้า กูทำงานบ้าน กูหุงข้าว กูซักผ้า สัปดาห์หน้าเมียกูก็ค่อยหลาเลย เมียกูค่อยซักผ้า ค่อยหุงข้าว ค่อยถูพื้น พันนั้นเลย แบ่งเวรกัน
อ๋อ แบ่งเวรกัน
เออ แบ่งเวรกัน ถ้าว่าแบ่งเป็นสัปดาห์ไม่พอ แบ่งเป็นสัปดาห์ไม่พอ แบ่งเป็นเดือน
แบ่งเป็นเดือนพรือ
แบ่งเป็นเดือนไปเลย ก็คือสมมุติว่าเดือนนี้กูทำงานบ้าน กูซักผ้า กูหุงข้าว เดือนหน้า เดือนหน้าก็เมียกูค่อยทำหลาว พันนั้นเลยอะ
อ๋อ คือแบ่งเวรกัน
คือแบ่งเวร คือผลัดกันทำ พันนั้นเลยอะ
อ๋อ แล้วถึงที่บ้านมึงนี่มึงแบ่งกันพันพรือไอ้เท่ง มึงแบ่งเป็นรายเดือน หรือว่าแบ่งเป็นวัน หรือว่าแบ่งเป็นสัปดาห์
กูแบ่งเป็นชาติไอ้นุ้ย
แบ่งเป็นชาติพรือ
ชาตินี้เมียทำก่อน เดี๋ยวมันกูค่อยทำหลาวชาติหน้า
เหมือนผี